สวัสดีครับน้องๆ สำหรับวันนี้นะครับการเล่น XO ของเราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับ โดย EP ที่ 3 นี้เราจะเพิ่มเรื่องของการ balance หรือความสมดุลของด้านร่างกายนะครับผม แล้วเราก็ไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยครับ ครับผมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับท่าที่1นะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ โดยเราจะเริ่มจากฝั่งขวาก่อน สำหรับท่าที่2นะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อหน้าขานะครับ เรายืดเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะครับ หรือหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บในการที่เราจะเล่นนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นท่าที่3เป็นการยืดข้อเท้าด้านหน้านะครับ เราจะเริ่มจากฝั่งขวาก่อน และท่าที่4นะครับ เป็นการยืดข้อเท้าด้านหลังครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการสลับข้างขวาก่อนแล้วก็ มาข้างซ้ายครับ สำหรับท่าที่5นะครับ เป็นการยืดต้นขาด้านหลัง เราต้องทรงตัวให้อยู่นะครับ ท่าที่6ครับ เป็นการยืดขาหนีบ สำหรับท่าที่7นะครับ เป็นการยืดต้นขาด้านหน้า แล้วเราก็สลับมาฝั่งซ้ายครับ โดยทำเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย โดยท่าที่8นะครับ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อขาหนีบนะครับ ท่านี้อาจจะเจ็บหน่อยนะครับ แต่มันก็ช่วย save ร่างกายเราได้ดีมากเลยนะครับน้องๆ ครับสำหรับการเริ่มเล่นนะครับ เราจะกระโดดขาเดียวนะครับ สลับฟันปลาไปด้านหน้านะครับ เพื่อวิ่งมาวาง นี่นะครับ โดยการ เป็นการใช้ประโยชน์จากน้ำหนักของร่างกายเราเองนะครับ ผลที่ได้รับจากการกระโดดขาเดียวนะครับ จะช่วยในเรื่องของการรักษาสมดุล และการ balance กล้ามเนื้อซ้ายขวา ช่วยเพิ่มพลัง speed นะครับ และกล้ามเนื้อช่วงล่าง โดยเฉพาะกล้ามเนื้อก้นมัดใหญ่นะครับ กล้ามเนื้อน่องขา และกล้ามเนื้อส่วน hamstring นะครับ หรือว่า กล้ามเนื้อตรงขาหนีบนั่นเองนะครับ โดยทีมที่ชนะใน EP นี้นะครับ ได้แก่สีแดงนะครับ นี่นะครับน้องๆชมหน้าทีมที่ชนะใน EP นี้ และทีมที่แพ้ก็เหงาหงอยไปเลยครับ นะฮะ และขอขอบคุณนะครับ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคามนะครับ สำหรับสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับ ครับสำหรับ EP นี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ฝากน้องๆช่วยติดตาม EP หน้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ